ตอนนี้
ทำไม
ต่อด้วยครับพานเงินสินสอดและพานแหวนมาครับ
นู่นเนี่ยนั่งอยู่หนูไม่ยอมมาเด็ก
พานเงินสินสอด
ๆเร็วเร็ว
ไม่มาเลยค่ะ
เร็วเร็ว
พานใหญ่นะครับพานสินสอดนี้ครับ และพานแหวนยิงคู่กันครับวันนี้แถวคู่ ขนมนี่ครับขนมเปี๊ยะมาก่อนครับขนมเปี๊ยะมาครับ
ฝั่งผู้หญิง อันนั้นฝั่งผู้หญิง
อันนั้นอยู่ของผู้หญิงผู้ชายครับ
แถวคู่ครับ
สุดลอยสุดลอยแล้วโอเค
ขนม ขนมโอครับ แล้วก็ผลไม้
เปิดเพลงมันไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปนะเปิดเพลงมันก่อน
โอ้ชัยโยโหย
แล้วก็
แล้วเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวไม่มาเดินหรอ
เดินไม่ไหว
รอรับเดี๋ยวลูกก็พอแล้ว
เราเขียนมานั่ง
เออใช่
เป็นอยู่เลยนะไม่ได้ยินเสียงเพลงเลย
ติดแล้วไง
คุณลุงครับอยู่หน้ามา
ตอนนี้ผมจับแถวขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวเสร็จแล้วที่เหลือก็อยู่ข้างหน้าครับนางรำครับ นางรำมาอยู่ข้างหน้าครับ
หน้าที่เหลือหน้า
ไม่ไปอ่ะเดี๋ยวจะเดินพร้อมกันเพลงไม่ได้ยินเพลงไม่ได้ยินอ่ะรับไม่ออก
เอามาลาเตรียมตัว ฝ่ายเจ้าสาวครับเดี๋ยวไปจัดฝ่ายเจ้าสาวก่อน ประตูที่หนึ่งประตูเลยนะ ประตูทอง ประตูเพชร